พี่น้องวัตถุทุกคนทุกคนพี่น้องจ๋าได้แกงเห็ดขมค่ะพี่น้องจ๋าแกงเห็ดขมใส่ผักหวานแล้วก็ใส่บกใส่บวบค่ะพี่น้องจ๋า ตำพริกใส่หัวหอมแดงไปแล้วค่ะแล้วก็ตะไคร้อันแวบมันน่ะปลาร้ามาลงค่ะ อันแวบเป็นผู้ซอยค่ะพี่น้องจ๋า เอาแต่น้ำด้วยนางเด้อเอาแต่น้ำตักใส่ลูกตักใส่ตักลงไปตักลงไปไว้ๆอย่าเอาตอนค่อยๆ สองใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปเด้อ ใส่ลงไป พอก่อนค่ะ เป็นก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าเพื่อว่าก็ซื้อเอาค่ะปลาร้าตอน เอาอัน เกลือเพื่อว่าได้ใส่ไปแน่นอนเด้อพี่น้องจ๋าได้ตำหมกพริกแล้วค่ะ ขอให้น้ำไม่เดือดเพิ่นก็ค่ะจะเอาเห็ดลงไปแล้วค่ะเนาะ แบบนึงนะคะเด้อขอให้น้ำเดือดน้ำยานางเดือดเนาะค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะน้องจ๋าเห็ดขมนะคะ เห็ดขมหนึ่งกิโลค่ะดิ หนึ่งกิโลนะคะใส่ลงไปค่ะ เทลงไปค่ะ นั่นแหละเออเคาะลงไปเคาะลงไปอยังให้เบิดเลยใส่ให้เบิดเลย โอเค เพื่อขอคนโคเรโคเรก่อนค่ะ ต้มก่อนเนาะค่ะเนาะต้มก่อนค่ะเดี๋ยวขอมาเบิ่งกันเด้อแป๊บนึงนะค่ะเด้อแป๊บนึงค่ะให้มันเดือดก่อนค่ะ กำลังเดี๋ยวพี่น้องจ๋าเอาเอาเก็บแต่พี่น้องจ๋าเดือดแต่ให้น้องแวมคนก่อนค่ะ เอาบักบวบมาลงนะบวบลง จับลงเลยยุ้มลง มันต้องเบิดตรงนั้นมันสิได้ผุ ไปครึ่งนึง น้อยเอาตัวน้อยทั้งลุม ใส่ พอก่อน เอาใส่ไปมาคนลง โคเร่ลง นั่นแหละค่ะ เอาผงนัวมาปรุงก่อนมันเนี่ยเอาผงนัวใส่ ไม่ไม่ ใส่ช้อนเดียวกับพ่อของนัว เพราะว่ามันเป็นหัวผงนัวค่ะน้องจ๋า ก่อนค่ะมันเดือดมันบ่ต้องบ่ต้องมันก็ บ่ใส่อันนั้น อย่าให้มันเดือดก่อนนะคะเนาะขอมาเบิ่งค่ะขอมาซีมค่ะแป๊บนึงค่ะขอมาซีมก็ใส่อันผักหวานแล้วก็ใส่ใบนางดักค่ะ แต่พี่น้องจากโคเร่โคเร่นั่งเอาอันใบไว้อันนั้นมาใส่ใบนางดักจักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอใส่นะ ใบนางดักมาลงก่อน ใบนางดักคิดเดียวแค่ซีมน่ะนะ ลงไปแล้วขอใส่ผักหวานทีหลัง ใส่ใบนางดักลงไปก่อนค่ะเอามาซีมก่อนเอาซอสมาซีม แล้วก็ใส่ผักหวานนะคะเนาะ อันนี้ให้น้องเวียมซีมก่อนแล้วก็ใส่ผักหวานทีหลัง ตักเอาเถอะเว้ย เฮ้ยเนาะ นี่เดี๋ยวเพราะว่า ย่านมันอันใส่กันสิใส่มันก็เข้มโพดค่ะ มันต้องใส่ผักหวานอย่างเดียวก็พอค่ะซ้ำนี่แหละ นัวแป๊บนึงนะคะให้เดือดก่อนค่ะให้เดือดกระคักแล้วค่อยผักหวานลงแล้วเอาไอ้ใบนางดักลงนะคะแล้วค่อยซีมค่ะแป๊บนึงนะคะ เดือดคักเลยพี่น้องจ๋า วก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 ละ แกงเห็ดขม ใส่ผักหวานค่ะ ใส่ใบลังดักใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ นัวไอ้เด้พี่น้องจ๋า หอมค่ะพี่น้องเอ้ยหอมกลุ่มถีบเลย หอมกลุ่มฟ้ากลุ่มดินเลยค่ะ หอมห่วยๆเลย มานั่งเอาใบนี้มาใส่ เอาใบไอ้ผักหวานมาใส่ ก็คือใส่อันไหนคือจบแล้วค่ะ ผักหวานมาดูยุบลง มาแกะๆมาเทลงหลุดนะเทลงหลุดนะเออนั่นละโอเค ใส่ผักหวานลงไปค่ะนี่ ผักหวานแดกค่ะหมอแดกของปีค่ะผักหวานปีแดกเลยค่ะหมอแดก งั้นฝะงั้นฝะ งั้นสุกก่อนค่ะ ให้มันสุกก่อนแป๊บนึง ใส่แต่น้ำยานางอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ใส่น้ำเปล่าเลยค่ะ เปิดไฟทั้งหมด เอาค่ะเอาใส่ไปนั่งดักดู ใส่ลงไป เก็บก่อนเก็บไปงอมไว้มันเดี๋ยวค่ะ เสร็จไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องจ๋านี่ น้ำของเราแห้งๆน้ำแค่คุกคิกค่ะ บ่ต้องสดหลายค่ะน้ำคุกคิกกับพ่อค่ะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักหวานของเรา โอแกงผักหวานแกงเห็ดขมใส่ผักหวานใส่บวบค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้าเสร็จไปที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเสร็จไปที่เรียบร้อยค่ะมากินน้ำกันค่ะบัดนี้ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจ้าน่ากินไหมคะนี่ น่ากินไหมคะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะ น่ามาซีบใหม่ดู มาซีบมังกรพอใส่ผักหวานเนี่ยมันจืด เป็นไง โอเคเลยใช่ไหม สวัสดีป้าดุ้งหน่อยดิสวัสดีค่ะ อาจารย์พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ไม่ยังไงเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะอาน้องแบม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ มาค่ะเอาน้องแบม
นี่ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะมาค่ะ นั่งเอาถ้วยมาตักเด้อบัดนี้กินเลยเด้อบัดนี้เฮา ผักไปอยู่น้ำก่อนก็ได้ดอกนะ
น้ำมันบ่ออกเป็นจังได๋ก็บ่ออก
น้ำยัง น้ำยัง
สามนาทีมันก็หยุดมันก็บ่ปาน
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ปิด
มันสิได้เอาสามนาทีก็บ่เบ็ดบ่ตอนนั้น